เต่าแดง
ครับสวัสดีครับพบกับช่วงเต่าแดงแมลงมาแนะนำ ใช่แล้ว พบกับ Joe เต่าแดงนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นเพลง
คำถามซึ่งไร้คำตอบ
<laughs> เอาใหม่สวัสดีครับพบกับช่วงเต่าแดงแมลงมาแนะนำนะครับพบกับ Joe เต่าแดงนะครับวันนี้ Joe นะครับจะมาแนะนำการวิธีการเล่นเพลง คำถามซึ่งไร้คำตอบนะครับ ถูกต้องเนาะ
เนี่ย
<laughs> โอเคครับเพลงนี้ในเพลงนี้รู้สึกว่าใช้ delay นะครับ โอเคแต่ผมจะไม่ใช้เพราะจะสอนจะได้แบบฟังกันชัดๆนะครับผม โอเคเรามาดู part แรกกัน โอเคครับ part แรกนะครับผม โอเคนิ้วชี้นะครับไปที่สาย2นะครับช่อง10ผมดีดขึ้น ต่อไปนะครับดีดลงครับสไลด์นะครับจากช่องนี้นะครับช่องเดิมไปที่ช่อง15สาย2ครับเป็นไงครับ ขึ้นลง ไปเลย พอมาที่ช่องนี้นะครับดีด16ทีครับหรือเป็นคาเบต2ชั้นครับ เป็นไงครับ1 2 3 4ทันไหมครับ เที่ยงคืนละ <laughs> ฟิตจัดโอเคมาเล่นตามที ต่อไปผมใช้นิ้วชี้เหมือนเดิมนะครับสาย2ช่อง14ครับดีดกี่ที8ทีเป็นคาเบต2ชั้นอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8ประกอบกัน1 2 3 4 5ไปที่ ช่อง10สาย2 ดีด4ที ต่อไปสาย3ช่อง11 ดีด4ที นี่ครับ ชุดแรก ช้าๆอีกรอบ มีกระตุกมาดูกัน part 2กัน part 2เนี่ยมันจะเหมือน part 1เลยครับดู part 2นะครับผมจะเริ่มที่สาย2นะครับช่อง10ติดลงนะครับแต่สไลด์ ไปที่สาย2ช่อง15เล่นเหมือนกันเลยครับดูนะ แบบเต็มๆของ part 2โอเค part 2ขอผ่านไปเลยแล้วกัน ไม่น่าจะมีอะไรไปดู part 3กันเต็มๆครับ มันเล่นแค่3ตัวครับแต่มันวนไปวนมาครับดูตัวแรกสาย2ช่อง5สาย3ช่อง6สาย3ช่อง7มีแค่นี้ ดูนะไปพร้อมกันมาเล่น4ทีครับ4รอบ ทันไหม แล้วตัวสุดท้ายเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือตัวสาย2ช่อง5โอเคเดี๋ยวดูนะไปกันช้าๆอีกที โอเคครับดู part ที่4นะครับผม เป็น sequence เลยครับ ไปที่สาย2ช่อง7นะครับ นิ้วนาง สาย3ช่อง7ผมจะใช้การกลิ้งนิ้วครับเห็นไหมครับ แล้วก็ไปที่สาย2ช่อง5ครับ มาได้ที่3ตัวแล้วนะครับ เราไปที่สาย3ช่อง7ไปที่สาย2ช่อง7ไปที่สาย2ช่อง8ดูตัวนี้ไปพร้อมกันนะครับ โอเคแล้วก็ไปที่ครับ สาย2ช่อง5ครับ สาย2ช่อง7สาย2ช่อง8สาย2ช่อง10เป็นอย่างนี้ครับ ใกล้ถึงละอีกนิดเดียวนะครับผม มาไปที่สาย2เหมือนเดิมครับช่อง7ช่อง8ช่อง10แล้วไปที่สาย1ช่อง7ครับ อีกชุดเดียวชุดสุดท้ายละเป็นอย่างนี้ครับ สาย2ช่อง10สาย1ช่อง7สาย1ช่อง9สาย1ช่อง10ทันไหมเนี่ย ดู ผมจะรวมกันนะครับ ช้าๆไปด้วยกันอ้าว ช้าไหมเนี่ย โอเคเพลงนี้ก็มีแค่นี้ครับผมง่ายๆนะครับผม ไปฝึกกันเยอะๆนะครับเล่นจากช้าๆเนี่ยแหละ โอเคนะครับผม โอเคครับ Guitar ที่ผมใช้นี้คือ Cleveland CSG 20 นะครับผมสีดำ โอเคนะครับย้ำกันอีกทีนะครับการซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณแต่ถ้าเครื่องดนตรีนะครับเป็นหน้าที่ของเต่าแดงนะครับผม โอเคนะครับเจอกันนะครับเดี๋ยวจะทำมาเรื่อยๆ โอเคติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ